เอ็นดูกันทั้งโซเชียล เมื่อเจ้าตูบนั่งรอแม่เต้นหน้าเวที ชาวเน็ตลั่นกลับบ้านได้แล้วแม่ ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นคลิปที่กลายเป็นไวรัลอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เมื่อได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้มีการออกมาโพสต์คลิปความน่ารักน่าเอ็นดูของเจ้าตูบที่ได้มานั่งเฝ้าแม่ ที่ได้มานั่งเฝ้ารอแม่กลับบ้านอยู่หน้าเวที พร้อมระบุข้อความว่าตอนที่เห็นก็งงว่าน้องไปนั่งทำอะไรกลางวงเต้นรำที่แท้ตามแม่กลับบ้าน วงเล็บคุณป้าใส่กางเกงลายดอกแฮชแท็กขออนุญาตคุณป้าด้วยนะคะแฮชแท็กทาสหมาแฮชแท็กคนรักสุนัขซึ่งหลังจากที่ได้มีการโพสต์ออกมาแล้วก็ได้มีชาวเน็ตแห่กันเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยทีเดียวค่ะ เช่นน่าเอ็นดูรอแม่กลับบ้าน อีแม่ก็ม่วนจนลืมลูก ลูกก็กลัวแม่เมา แล้วไปหาเรื่องเขา เลี้ยงยังไงให้หมารักขนาดนี้ นี่เลี้ยงคนยังไม่รักฉันขนาดนี้เลย ความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่จริงใจ แม่อยู่ไหนผมขออยู่นั่น กลับบ้านพร้อมกันอย่างปลอดภัย ลูกคนโตที่บ้านบอก ฉันสั่งน้องคนเล็กไปตามแม่และวันหลังแม่เอาข้าวแรงให้หนูก่อน ค่อยออกมาดูหมอลำได้บ่แม่กลับบ้านเหอะพ่อให้มาตามแล้ว แม่ยังไม่ได้ให้ข้าวบ่นอตามมาขนาดนี้ เอ็นดูแท้หนวกหูก็ทนรอแม่น่ารักจริงๆ แม่พาน้องไปนอนก่อนปะรอแป๊บนะลูกแม่กำลังติดลม แม่ก็เพลินเลยนะ ลูกรอกลับบ้าน ไม่ห่างแม่แม่อยากจะกลับบ้านแล้ว เอ็นดูนะ เป็นต้น